สวัสดีครับ ผมอีกแล้วครับผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์คนโคราชครับผม เดี๋ยววันนี้เรามานำเสนอรถติดตักเพลาเดียวครับผม22แรงม้าอีเซกิครับผมรุ่นคุณปู่ติดตักครับผม เครื่องยนต์2สูบครับผม22แรงม้าครับมาพร้อมโครงตักครับผมเหมาะสำหรับใช้ในฟาร์มครับ รถตัวนี้ก็ค่อนข้างไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่เล็กมากครับผม ก็เดี๋ยวเรา มาดูสภาพโดยรวมกันไปครับ TS 2205ครับผมตัวนี้มาพร้อมโรตารี่พรวนดินครับผม เรามาดูกันว่าสภาพโดยรวมเป็นยังไง ครับเรามาดูเครื่องยนต์กันก่อนครับ เอาสตาร์ทที่ล่ะ ตัวนี้เดี๋ยวดูรอบคันก่อนครับยางหน้า ค่อนข้างใหม่ครับผม นี่ครับ ยางหลังใช้ได้ครับไม่มีแตกไม่มีร้าวครับผม นี่ครับ มาพร้อมโรตารี่ครับผม เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กัน บ่ต้องข้ามก็ได้ว่ามันเป็นจังได ไอ้บ่ เจ๊ตึม โอ้ เขาดีอีหลี ตัวนี้ วัน TS ได้เติมน้ำหมดเนาะบัดทีนี้กูโอ้น้ำยาหล่อเย็นยังเขา เร่งแช่อีก น้ำยาหล่อเย็นยังเขียวปื้อๆอยู่เลยครับ ปีเลยปั๊บ มาพอบุ้งกีตักสภาพสวยๆแต่เป็นรถ เพลาเดียว เปิดไฟตา ติดครับผมไปเลี้ยว เงียบกิ๊บไฟเลี้ยวโอเคปล่อยไป ค่อยว่ากัน ครับผมเอายกเดียว ไม่ต้องเร่งก็ขึ้นไวอยู่ครับผม ปูด เอาเทีย พอเราเร่งเครื่องช่วยมันก็จะเร็วครับอันนี้เราไม่ได้เร่งเครื่องช่วยครับผม หงาย หงายค่อนข้างไวครับตอนเทมันต้องใช้น้ำหนัก ยกสุดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเบิ้งกัน ก็ใช้ได้ครับผม ผมสูง1.70 มยื่นมือไปก็ เสลือดมือสักฝ่ามือหนึ่งครับผม เรามาดูหางครับผม โรตารี่มาพร้อมโรตารี่ ปาน มันยังไม่พ้นดินเลย โคตรเงียบครับผม ครับผมไหนลองดูดิ อ๋อใบค่อนข้างเหลือหลายอยู่ครับผม ใบใช้ได้ครับ สภาพยังไม่ได้ล้างเลยครับพี่น้อง นี่ ท้ายมัน ครับผม ภาพเดิมๆมาจากญี่ปุ่น ยังบ่ได้ล้าง ทดลอง เอาไอ้ทีบตัวไอ้ของเงินเดี๋ยว เอานี่งามไปก่อนงวไปก่อน เอาเลยถีบให้ลอยฟ้าเลย ของเขาแรง ว้าว นี่ครับระบบไฮดรอลิกดีดันตัวเองขึ้นโดยไม่ฉุดรอบเครื่องครับ เอาลองวิ่ง เงียบครับนิ่มๆครับผม พวงมาลัยไม่หนักมากครับผม เป็นพวงมาลัยธรรมดาได้ก็ควงมือเดียวได้ครับไหนลองควงพวงมาลัยดิมือเดียวไหวไหม ไม่ใช่จุกตา ผู้ชมนะ อ๋อไหวอยู่ครับผมไหวครับ ไม่หนักมากครับผม ครับ โอเคครับผม TS 16เอ้ยเหรอ TS อ๋อมันยกไม่ได้ดอกมันมีตา ครับผมสำหรับคลิป TS 2205 ติดตักครับผมราคาอยู่ที่ 135,000 บาทครับผม 135,000 บาทนะครับผมสำหรับ TS ติดตักเพลาเดียวครับผม ครับผมก็ พิกัดร้านครับผม จังหวัดนครราชสีมาอำเภอสีคิ้วบ้านวังโรงน้อยตำบลกิษณาเบอร์โทรติดต่อ 0828747250 ครับผม ครับท่านผู้ใดมากก็สังเกตร้านปูนอยู่หน้าบ้านครับผมถ้าเข้ามาทาง สีคิ้วครับผมร้านผมจะอยู่ฝั่งขวามือ ถ้าเข้ามาทางห้วยบงร้านผมจะอยู่ฝั่งซ้ายมือครับผมติดถนนใหญ่เลยครับผม ระหว่างถนนสีคิ้วห้วยบงครับผม สำหรับคลิป TS 2205 ก็ จบกันไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ